Teaser ก็คือหลายคนฮือฮามากเลยค่ะ
ฮือฮามากกับ
หลังจากเราปล่อยออกมา
ความแซ่บซี้ดซ้าด
จริงเหรอ อันนั้นถือว่าหวือหวามากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยแสดงว่ามันมีหวือกว่านี้เหรอคะ
จริง ใช่
เออ
ไม่งั้นพูดถึงฉากเรื่องเลิฟซีนเลยเพราะว่า
ไม่ค่อยเคยดู
พี่อนันดาบอกว่าเล่นจริง
ค่ะ
เล่นจริงไม่ต้องเตรียมก็คือไปเลยปล่อยตามจอย
โอ้ยไม่ต้องเตรียมด้วยเหรอ
ๆเออ
ไม่จริงๆมีไปเวิร์กช็อปกันก่อน ตอนแรกเล่นไม่ออกค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้สนิทกันที่บอก
อ่า
แต่ตอนหลังพอไปเวิร์กช็อปก็โอเค
อ๋อเอาพอพูดเรื่องสนิทกันพี่อนันดาพูดมาว่าก่อนที่สนิทกับแอนทองประสมก็คือจับก้น
ใช่
อืม
เราจับเขานะ
อ่ะเขาบอกเขาจับเราหรือว่าเราจับเขาวันนั้นที่เขาเล่าบอกเขาจับเรา
ใช่เพราะว่าเหมือนเหมือนเวิร์กช็อปเนี่ยแหละ แล้วมันเป็นโจทย์ ในเวิร์กช็อปว่าถ้าเล่นเป็นสามีภรรยากันมันต้องทลายกำแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
เราก็กลายเป็นอ๋อเขาใช้วิธีนี้กันเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เพิ่งรู้แต่มันก็ช่วยทำให้เราอ่ะเหมือนเปิดเปิดเปิดประตูให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
เออ เออพี่แอนสะดุ้งไหมหมายถึงเราจับเขาหรือเขาจับเรา
มันจำอารมณ์ตอนนั้นไม่ได้อะค่ะ มันเป็นเหมือนแบบมันกำลังไหลลื่นไป มันต่างคนต่างแบบแลกเปลี่ยนความรู้สึกอะไรเงี้ย มันก็เลยอาจจะทำให้เออตอนไหนใครจับใครก่อนไม่รู้เหมือนกัน
เออเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาบอกเขาไม่กล้าเข้ามาหาเราเพราะว่ากลัวไม่รู้จะปรับจูนยังไงอะไรยังไง
เขาเขาบอกเหมือนกันว่าเขาดูเหมือนแอนเรียบร้อย เขาก็ไม่รู้จักแอนเลย แล้วเขาคิดว่าแอนต้อง conservative สุดๆอะไรเงี้ย แต่จริงๆแบบพอมารู้จัก เขาก็บอกเออแอนก็ก็ซ่ากว่าที่เขาคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้เขาด่าหรือชมอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้เขาว่าหรือเปล่า
เอออันนี้เป็นการละลายพฤติกรรมที่น่าตกใจสุดไหมครับตั้งแต่เล่นละครมา
ใช่ใช่เพราะไม่เคยไม่เคยไม่เคยเวิร์กช็อปกับใครเรื่องเลิฟซีนเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องต้องทำเพราะว่าไม่งั้นน่ะด้วยบท
เออ
ผัวเมียกันขนาดนั้นแล้วเปิดเรื่องมาเราต้องเราต้องเลิฟซีนเลยอ่ะมันไม่สามารถเข้าร่างได้จริงๆอ่ะมันต้องรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องสะสมความรักความรู้สึกดีๆกันมาก่อนสำหรับคนเป็นนักแสดงอะค่ะ
อ่าอ่า อืม อืม
ก็เลยคิดว่าเออจำเป็นจำเป็นที่ต้องมีค่ะ
อืม
แต่ก็แต่ก็ตื่นเต้นนะ แต่โชคดีที่ว่าอนันดาเขาเป็นสายโชว์อะค่ะหมายความเขาเป็นนางโชว์อะเป็นเหมือน choreograph อย่างที่แอนบอกว่า เหมือนเวลาเลิฟซีนเขาจะเหมือนไถขึ้นไถลง แต่จริงๆอะมันไม่ได้โดนอะไรเลย คือเขาผ่าน แต่ทำในกล้องแบบเข้ามามันจะเห็นว่าเหมือนโดนมากๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือความมืออาชีพของเขาที่แอนก็งงไปเลย
เออ
ค่ะ
แสดงว่าไม่มีแบบว่า
ให้มองกลางหน่อย
อ๋อขอโทษค่ะ
ไม่มีแบบว่าไอ้นี่เลยเหรอครับ
ไม่มีอะไรคะ
ไม่ถึงตัวขนาดแบบว่าถ้าแบบว่ามุมกล้องไปสไลด์
ไม่มีโดนตัวเราเลย
เขาก็สไลด์ อ๋อ มันโดน ไอ้โดน แต่ความหมายของแอนคือแบบว่าถ้ามองจริงๆ มันดูเหมือนจะแบบโดนเยอะ
หนักหน่วงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันมัน
แต่จริงๆ เขาแค่เขาแค่สัมผัสผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย แต่บางจังหวะที่มันต้องเห็นก็คือต้องเห็น แต่ความหมายแอนคือไม่ได้โดนทุกจุด แต่ว่าเวลาเห็นแล้วจะตกใจว่า
อ่า
โอ้โห
ภาพมันดูหวือหวา
มันดูหวือหวามาก
อืม
จนเราก็ไม่รู้ว่า อันนี้ออกอากาศได้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
มันขนาดนั้นเลยครับที่พี่แอนถึงได้พูดขนาดนี้ว่ามันออก
ใช่ใช่สำหรับตัวแอนเอง เพราะว่าแอนก็ทำละครเล่นละครมาสามสิบกว่าปี เราก็ไม่เคยเจอลีลาแบบนี้อะไรเงี้ย
อันนี้คือหนักที่สุด
หนักสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็หนักสุดแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องเลิฟซีนเรื่องนี้จะหนักสุดนะคะ
เออ
มันมีทุกอย่างในเรื่องนี้ที่มันสุดๆจริงๆ แล้วหนึ่งในเลิฟซีนหรือ ชีวิตคู่ชีวิตเรื่องบนเตียงมันเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของปัญหาเราด้วยอะ มันมันแล้วก็เรื่องปัญหาลูกอีกปัญหาเรื่องหน้าที่การงานปัญหาเรื่องการถูกน้อยเนื้อต่ำใจของผู้ชายที่รู้สึกว่าเขาด้อยกว่าเรา มันทุกปัญหามันรวมกันมันเลยทำให้เรื่องนี้มันอาจจะต้องถูกยกสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาชัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่ว่าตั้งใจจะมาเลิฟซีนกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้น
อืมเพราะว่าแพทริเซียเองบอกว่าตั้งรอตั้งดูตั้งใจดูเหมือนกัน
ใช่ตั้งตารอดู
ทำให้บทเขาดูเป็นน่ารักไปเลย
ใช่เพราะเลิฟซีนของแพทอย่างที่บอกเขาจะเป็นอีกเฉดหนึ่งเขาจะเป็นตะมุตะมิน่ารัก
เออเอาพอ
อืม
on air ไปแล้วพี่เอจะกล้าดูไหม
ไม่อยากให้ใครดูเลย
ทำไมอ่ะทำไมพี่แอน
เดี๋ยวทุกคนจะต้องถามไงไม่คืออันนี้แอนไม่รู้จริงๆว่าเขาตัดตัดออกมาแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็ดูได้แหละเพราะจริงๆถ้าคนดูเป็นจะรู้ว่า
เพราะว่า
มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทำไมพี่แอนมีดูมีความกังวลนิด
มันก็เยอะจริงอะค่ะหมายถึงว่ามันก็มันก็เยอะสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบเออมันเป็นละครเนาะมันเป็นบริบทของของฉากของเรื่องอะเราในฐานะนักแสดงเราก็ต้องเต็มที่ตามสิ่งที่เราถูกรับผิดชอบมาอะไรเงี้ยแต่เวลาออกอากาศเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบอันนี้มันสำหรับคนเขาจะแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นเราเล่นขนาดนี้หรือเปล่าไอ้ก็ไม่แน่ใจอะค่ะ
ๆอ่า
งั้นก็อาจจะต้องตั้งรับเกี่ยวกับ feedback ของคนดูไว้
หรือมีการจะแจ้งให้ แฟนๆรอเออเตรียมชมเตรียมตาชมว่ามันต้องยังไง
ก็ ก็รอดูแต่ไม่น่าไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก ไม่เยอะหรอก
เออแล้วคุณเออะแล้วคุณเอเขามีถามไหม
ค่ะ ดูได้คุณเอดูได้
แต่เขาจะดูไหมหรือว่า
เขาดูอยู่แล้วค่ะ
อย่างเวลาเขาดูเราเล่นเลิฟซีนหรือเล่นอะไรเงี้ยเขามีคอมเมนต์ในฐานะที่แบบว่าเป็นผู้จัดด้วยแล้วเป็นคนข้างกาย
ไม่พูดกันไม่เคยพูดเรื่องนี้กันเลยค่ะแอนกับคุณเอไม่เคยคุยเรื่องงานของแอนเลยเขาค่อนข้างรู้ว่าแอนทำอะไรอยู่เลย
แล้วเวลาเขาดูเขามี react กับพี่แอนยังไงครับเวลาดูด้วยกันไหมคะหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ค่ะเขาเป็นคนใช้ชีวิตอีกเวลาหนึ่งถ้าเขาจะดูอะไรเขาจะไปดูย้อนหลังของเขาเองเขาจะไม่ได้นั่งดูกับเราแล้ววิจารณ์แลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยไม่ใช่
เอ่อไม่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 เกิดการแซวเกิดขึ้นเนาะว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่สายคิมหมากอย่างเงี้ยคิมหมากก็จะต้องแบบ
เฮ้ย
ไหนมานั่งนี่สินี่อะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นสายแบบจิกอะ
อืม
ใช่ไหมสายแบบ เกมรักเอาคืนอย่างเงี้ยคือแบบเป็นคนแบบอย่างนั้นไงเออเขาเป็นอันนั้นต้องเป็นสายนั้นค่ะตบตีกันอะไรเงี้ย
เสียงเราคือ ก็คือทุกวันนี้ก็ยังใช้เวลาคนละเวลา
ใช่ค่ะ
เขาทำงานดึกเรานอนเพื่อจะไปตื่นอ๋อไม่น่าไม่เห็นลูกวิ่งด้วยกันเลย
ใช่ ไม่ค่อยอย่าไปชวนเขาวิ่งเลยนะคะเขาจะเขาจะตื่นไม่รู้เรื่องวิ่งคืออะไรถ้ามันถ้าเช้านะคะถ้าเช้าอะไรเงี้ย ค่ะ
พี่แอนจะถามเรื่องโปรเจกต์แมทนิดนึงว่าสรุปแล้วคือ
เออยังยังไม่คืบหน้าเลยพี่พี่ขอเวลาอีกสองอาทิตย์เดี๋ยวพี่มาบอก
เออ อ่า อ๋อเพราะว่าตอนนี้คือเคลียร์งานคือเคลียร์งานเก่าหมดแล้ว
รอ เพิ่งเสร็จเมื่อสองสามวันที่แล้วค่ะแค้นเคลียร์เสร็จแล้วแล้วก็กำลังจะมาคุยกับช่องเรื่องนี้ต่อเดี๋ยวมาบอกค่ะมีมีอัปเดตแน่นอน
ก็คือพี่แอนไม่พักสมองเลยก็คือต่อเลย
ต่อเลย
ต่อเลยค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างพอหลายคนคาดหวังมันทำให้เรากดดันหนักกว่าเดิมไหมกับว่า
เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
เรื่องของแมท
อ๋อเดี๋ยวได้รายละเอียดพี่บอกทีเดียวพี่ขอคุยเรื่องนั้นทีเดียวฟู่ไปเลยวันนี้เอาเกมรักก่อน
อืม
ให้แฟนๆลุ้นลุ้นลุ้นไปก่อนเหรอครับพี่
อืม
ไม่มีอะไรลุ้นหรอก <laughs> ธรรมดาไม่มีอะไรลุ้นหรอกแต่ว่าแค่ว่ามันยังละเอียดมันยังไม่มีรายละเอียดที่จะบอกได้ทั้งหมดยังเขย่าอยู่เลยอะค่ะค่ะแต่
อืม
จีบ
ใกล้แล้ว
จีบเขายากไหมครับคุณแม็ก
เราต่อยังพยายาม
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันพี่ไม่ปิดอยู่แล้วพี่คุยเต็มที่
เพราะว่าในรายการเห็นว่าเห็น เห็นในรายการตีท้ายครัวเขาบอกว่าพี่แอนต้องยกหูหาทุกคนเลยว่าถ้าอยากให้ใครเล่น
ช่วงตอนนั้น แต่ช่วงหลังอาจจะไม่ได้ยกทุกคนแล้ว เพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะรู้จักเราแล้ว เคยทำงานค่ายเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องทุกคนแล้ว แต่ถ้าบางคนนะที่ยังไม่รู้จักต้องคุยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืมแสดงว่าสิ้นเดือนนี้ได้ผลสรุปแน่นอน
ได้แน่นอนค่ะ
ว่าใครเป็นแม่ผัวลูกสะใภ้ดีกว่า
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวบอกให้ค่ะ
เออ